สวัสดีทุกคนครับ เย่ก็หายไปตั้งเกือบ สองเดือนกว่าๆจะสามเดือนแล้ว ก็ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกก่อนว่าตอนนี้คอมเราพัง คอมผมพังทุกคน ฮะ ห้าปี ถึงเวลาแล้วแหละ คอมใหม่ต้องมาแล้ว คือเสียบปลั๊กแล้วนั่นน่ะเห็นปะคือเรียบร้อยแล้ว แจ๋ว แล้วด้วยความที่แบบว่าเอ่อตอนแรกตั้งใจว่าได้โอกาสกลับบ้านมาทั้งทีเนี่ยว่าจะลอง stream สักหน่อยแต่ จบที่โน้ตบุ๊ก ที่อยู่กับเรามาตลอดห้าปีด้วยกัน มันได้ ใกล้ เวลาหมดอายุไข ขึ้นไปทุกทีทุกทีทุกทีทุกคน ผมก็เลยคิดว่า ไว้เรากลับมาเจอกันอีกทีตอน เรา ปลดประจำการแล้วดีกว่านะทุกคนก็ตอนนี้ผมก็สบายดีนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังตามจนถึงตอนนี้ทั้งนั้นที่ไม่ได้อัพคลิปมาสามเดือนกว่าต้องขอบขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ ไว้เรามาเจอกัน หลังปลดประจำการ แถมเราแถมเราจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารหกเดือนด้วยนะครับทุกคนก็ไว้มาเจอกันนะครับ Peace.